โอเคครับศิลปินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมผมชื่อ ที เค ทีทัศน์ หงคงคานะครับ เป็นศิลปินที่ทดลองเกี่ยวกับการใช้วัสดุมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะครับผม
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนและนิทรรศการเกี่ยวกับอะไรเหรอ
ตอนนี้มีนิทรรศการเดี่ยวนะครับจัดแสดงที่ วารินแล็บ Contemporary นะครับ ชื่อนิทรรศการว่า Hidden in Plain Sight ครับผม โดยนิทรรศการนี้นะครับก็มีคอนเซปต์มีเนื้อหาที่อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านขยะพลาสติกนะครับ โดยผลงานที่สร้างสรรค์อยู่ในนิทรรศการนี้ก็คือทำมาจากวัสดุที่เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับผม ซึ่งคำว่า Hidden in Plain Sight นะครับมาจากสำนวนที่ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ แต่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นหรือเราอาจจะมองข้ามไป โดยเราเปลี่ยนคำว่า plain มามาใช้คำว่าเป็น plein air ที่แปลว่าการ painting กลางแจ้งนะครับ ซึ่งมันพูดถึงการวาดภาพในในเชิงทัศนียภาพ เราเลยเอาสองคำนี้มาเล่นกัน แล้วก็ทำนำเสนอเป็นผลงานศิลปะที่เป็นจิตรกรรมเชิงนามธรรมนะครับ เป็นทิวทัศน์เชิงนามธรรมครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานนิดเริ่มจากอันไหนดีอันตรงอันไหนที่จะครับจะ
เริ่มจาก ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผม
โอเค
ก็ในผลงานในแต่ละชุดนะครับ
โอเค
ในแต่ละชิ้นก็คือผมใช้ลักษณะของการแบ่งบนล่างนะครับ ก็คือพูดถึงเรื่องของทัศนียภาพ ก็คือจะมีเป็นท้องฟ้าหรือพื้นหรือเป็นตีความออกมาเป็นลักษณะของนามธรรม ซึ่งจากชิ้นนี้ครับผลงานของผมก็สร้างขึ้นโดยใช้วัสดุที่เป็นวัสดุจากถุงพลาสติกทั้งหมดนะครับ ก็จะมีถุงสีน้ำตาลที่ได้มาจากห้างร้านหรือสรรพสินค้า ถุงสีดำที่มาจากการใช้ถุงขยะในบ้านนะครับ ถุงสีแดงก็เป็นถุงประเภทที่ใช้สำหรับบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่พบเห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวนิดนึงก็คือมันออกเป็น semi abstract ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมี
ก็คือมันออกมันก็คือไม่ไม่ abstract โดยตรงแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นภาพวิวใช่ไหมครับก็คือเป็น landscape เป็นทะเลเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วแล้วเวลาเวลาทำเนี่ยใช้ถุงพลาสติกหมดเลยไม่ได้ใช้สีอะไรยังไงลองอธิบาย
ครับก็คือวิธีการสร้างสรรค์ผลงานก็คือเกิดจากการคัดเก็บคัดแยกตัวถุงพลาสติกนะครับประเภทสีต่างๆ แล้วจากนั้นก็คือนำมาใช้ความร้อนในการติดพลาสติกทีละชั้นนะครับ ก็คือทำเป็นคล้ายๆลักษณะของการคอลลาจขึ้นมาทีละชั้น แล้วก็ใช้คุณสมบัติของพลาสติกทั้งหมด เช่นการละลายตัว การซ้อนทับกันทำให้เกิดมิติ และก็น้ำหนักแสงเงาทำให้เกิดเป็นภาพขึ้นมาครับผม
อ๋ออันนี้อันนี้คือพลาสติกมันละลายใช่ไหมครับมันถึงได้เป็นช่องๆอย่างนี้ก็คือใช้ใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าใช้
ใช่ครับ ก็คือผมใช้เตารีดครับค่อยๆรีดทีละชั้น
ลักษณะ เตารีด
แล้วก็ทำให้เกิดเป็นค่าน้ำหนักขึ้นมา
อ๋อ
ครับ ถ้าเกิดดูอย่างชัดๆก็จะมีหลายชิ้นที่
อ่าได้ครับ
ที่เกิดการแทรกสี เช่นการใช้สีเขียว สีฟ้าจากถุงพลาสติกเอามาซ้อน layer กัน มันก็จะมองเป็นลักษณะของของคลื่นน้ำหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม อันอันนี้ทำบนเฟรมไหมเฟรมผ้าก่อนไหมหรือว่า เป็นใช้พลาสติกเลย
ตัวนี้คือใช้ผืนพลาสติกขึ้นมาเลยครับ
ก็คือขึงขึ้นมาเลย
ใช่ครับคือด้านหลังก็จะไม่มีเป็น
อ๋อก็คือ
panel ไม้หรือไม่มี
อืม
canvas รองก็จะเป็นตัวผืนพลาสติกทั้งหมดครับผม
ก็แสดงว่าต้องต้องหา layer แรกที่เป็นพื้นใหญ่ๆวางลงก่อน
ใช่ครับก็อาจจะเป็นผืนพลาสติกที่ขนาดใหญ่หน่อย
อ่า อ่า
ครับผมในการรอง
แล้วก็รีด
แล้วค่อยรีดตัวพลาสติกขึ้นมาครับผม
ส่วนไอ้ตัวหนังสือนี่มันอยู่ในพลาสติก
ใช่ครับตัว
อยู่ในถุงอะไรพวกนี้
ตัว ในงานแต่ละชิ้นก็จะมีแฝงตัวอักษรเล็กๆอย่างเงี้ยครับที่เป็นตัวสกรีนอยู่ในถุงพลาสติกซึ่งผมก็มาพยายามเอามาแทรกในในงานซึ่งซ่อนไว้ในงาน painting อีกทีนึงตามชื่อของนิทรรศการเลยครับ
อ๋อ ก็คือคืออันนี้น่าจะเป็นพื้นก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เอาพลาสติกมาทับพอทับนี่ก็ใช้วิธีใช้ความร้อนใช้รีดเอาผ้าปิดแล้วเตารีดทับอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ รีดใช่ครับผม
อ๋อ แล้วก็เลือกสีเข้ามาเป็น layer เป็นชั้นๆก็คือ
ใช่ครับ
คือจริงๆถุงพลาสติกตัดมาให้มันเป็นตรงๆแต่พอมันโดนความร้อนแล้วมันก็จะเกิด
มันก็จะเกิดเป็นพื้นผิวเกิดเป็น texture ของตัวเขานะครับ
อ๋อ อ๋อสวยสวยสวยมีความหมาย
ซึ่งตัวลักษณะของงานนามธรรมที่ทำอะฮะมันก็จะไม่ได้ถูกควบคุมได้ด้วยผม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางชิ้นมันก็จะเกิดเป็นลักษณะของรอยขาดหรือรอยทับซ้อนกันซึ่งอันนี้จะเป็นเหมือนสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ดังนั้นตัวงาน
อืม
abstract เองก็เลยออกมาเป็นลักษณะของของตัวพลาสติกเองด้วยที่ทำหน้าที่ในการกระทำอะไรบางอย่างและตัวผมเองที่เหมือนเหมือนเหมือนช่วยกันทำงานลักษณะของสีหรืออะไรเงี้ยผมเป็นคนจัดวางก็จริงครับแต่ว่าลักษณะของพื้นผิวหรือ
อืม
texture ที่มันเกิดก็จะเป็นสิ่งที่พลาสติกดำเนินจัดการตัวของมันออกมา
ก็คือ ผ่านจากความร้อนแหละแล้วก็
ใช่ครับ
ละลายทีนี้แล้วตัวพลาสติกผืนมันอาจจะเราเก็บมาอาจจะไม่ได้ใหญ่เราต้องต่อก่อนไหม
ต่อครับผม
ต้องต่อให้เป็นผืนให้เป็นชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆพอดูน้ำหนักแต่ละอันจริงๆจะเห็นอยู่ว่ามันจะมี layer ซ้อนทับของรอยชั้นอยู่ครับ
อืม อันนี้ก็คือซ้อนทับอยู่อ่า
จริงๆ ใช่ครับมันก็จะมีหลายชั้นบางชิ้นมีมากถึง เจ็ดถึงแปด ชั้นเพื่อทำให้เกิดความหนาแล้วก็เกิดให้เกิดเป็นลักษณะของความลึกตื้นขึ้นมา
อ๋อ
มันจะมีชิ้นที่เป็นชิ้นทะเลด้วยครับ
อ๋อ อย่างอย่างพอสมมติสีแดงเสร็จปุ๊บก็เอาสีขาวนี้มาซ้อนแล้วก็เอาผ้าทับแล้วก็รีด
ใช่ครับ อย่างแบบตัวอักษรที่อยู่ด้านในเนี่ยครับมันก็จะมีเป็นเหมือนตัวแพคเกจจิ้งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับซึ่งผมก็ซ้อนเข้าไปไว้ในสีแดงอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็คือจะอยู่เบื้องหลังของของของพื้นผิวสีแดงนะครับถ้าจะเห็นสังเกตมันก็จะมีอยู่ข้างในเนี่ยถูกซ่อนไว้ในบรรยากาศนั้นอีกทีหนึ่ง
ให้เกิด อ่า อ่า ครับผม อืม อืม อ๋อ แล้วก็สีขาวก็มาทับ
ใช่ครับเป็นเรื่องราวที่แบบอยากผมอยากจะใส่เข้าไป
อ่าใช่ไหม อันนี้อาจจะทับสองสามชั้น
ใช่ครับ
อ๋อเพื่อให้เกิด texture ขึ้นมา
ใช่ครับ
ตามที่ศิลปินคิดอันนี้ก็เป็นลายจากถุงสีขาว
ถุงพลาสติกใช่ครับ
อันนี้ก็ถุงสีเขียว
ใช่ครับ
ถุงสีเขียวเอามาจากไหนเอ่ยมีนะมีใช่ไหม
จริงๆเออใช่ครับถุงแต่ละประเภทที่ได้มาครับก็ได้มาจากโรงคัดแยกขยะด้วยครับ
อืม
ก็คือนอกจากคนรอบตัวที่เก็บไว้ให้แล้วตัวผมเองเก็บแล้วก็จะมีที่ไปทำงานร่วมกับโรงแยกขยะครับก็ไปซื้อพลาสติกที่เขาคัดแยกสีมา
อืม
ซึ่งตัวถุงสีเขียวก็ได้มาจากถุงพลาสติกที่เขาใช้ห่อผ้าเสื้อผ้าครับ
อืม
ซึ่งเขาเหมือนเหมือนจากโรงงานอะไรเงี้ยเขาฉีกออกแล้วมันก็จะแบบเป็นถุงพลาสติกสีเขียวแบบหลายกิโลเลยเป็นถุงๆเลยครับซึ่งผมก็มาใช้ในงานนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ๋อก็คือไปลงรีไซเคิลแหละแล้วก็ไปเลือก
ใช่ครับ
ซื้อมาก่อนที่เขาจะเอาไปรีไซเคิลที่เขาแยกสีแยกประเภทในส่วน
ใช่ครับ ก็เอามาทำงาน ศิลปะครับ
อันนี้ออกมาเป็นเหมือนเป็นทิวทัศน์เนาะเป็นภูเขา
ใช่ครับ
เป็นภูเขาหิมะตกอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ก็ ภาพนี้แรงบันดาลใจมาจากที่บ้านครับต่างบ้านผมอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็นึกถึงท้องทุ่งที่มันกว้างๆแล้วก็มองเห็นเหมือนก้อนเมฆหรืออะไรเงี้ยครับที่มันแบบใหญ่ๆ
อ่า ครับผม อ่า
ตอนช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตก ก็เลยเอาทัศนียภาพตรงนั้นเนี่ยเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน abstract ชิ้นนี้ ซึ่งชิ้นนี้จะดูค่อนข้างชัดหน่อยว่ามันมันคือภาพของอะไร
ใช่ครับ
ครับผม
มันก็คือพอมันมันเกิดความร้อนมันก็จะสร้าง texture อันนี้ก็เหมือนเป็นต้นไม้เลยเนาะ
เป็นต้นไม้เป็นเหมือนเอ่อเป็น
อืม
น้ำหนักของเอ่อวัตถุที่อยู่ใกล้อะไรเงี้ยผมก็พยายามทำให้มันเข้มขึ้น แล้วก็
สวยครับสวยสวยภาพนี้สวยเลยส่วนมาภาพใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
อันนี้เป็น
ส่วนภาพนี้คือผมตั้งชื่อว่าเป็นภูเขาครับ
อ่าเป็นภูเขา
ผม ใช่ครับแต่ว่าอาจจะดูเป็นนามธรรมค่อนข้างเยอะเพราะว่าตั้งใจทำให้พลาสติกแสดงคุณสมบัติของตัวเขาขึ้นมาซึ่งในงานชิ้นเล็กๆที่เป็นสีเล็กๆอยู่ข้างในครับ
อ่า อ่าครับผม
มันเกิดจากการที่ผมฉีกพลาสติกเป็นชิ้นเล็กๆจากถุงพลาสติกนะฮะแล้วก็ไว้ซ้อนไว้ใน
อ๋อ
layer ข้างใน
อ่าเข้าใจแล้ว
ซึ่งจะมีสังเกตว่ามันจะมีพวก <laughs> เหมือนเดิมเลยครับมีมีตัวสกรีนรูปหรือสกรีนของตัวอักษร
อ่า ตัวอักษรอยู่
ถูกซ่อนไว้อยู่ข้างในเช่นเดียวกันครับ
อืมแล้วก็มีเศษที่เราตัดที่เขียนไอ้ตัวถุงพลาสติกสีแดงน่าจะเป็นตัวที่ใส่ขยะมีพิษนะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเหมือนถุงขยะเขาเรียกแบบแยกประเภทนะฮะใช่ครับ
อ่าขยะมีพิษขยะสีแดงอะไรเงี้ยแล้วก็สีดำก็เป็นถุงถุงดำทั่วไป
ใช่ครับ จริง จริงๆถุงขยะสีแดงก็จะมีอยู่ในพวกแบบเขาเรียกอุปกรณ์ใส่ของก่อสร้างด้วยครับ
อ๋อ
ใช่มันจะเป็นผืนใหญ่ๆก็มีครับผมมันจะมีสีน้ำเงินสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีถุงที่แบบขนาดใหญ่แบบนั้นด้วย อย่างร้านพวกแบบขายของก่อสร้างเขาจะมีถุงแบบหลายหลายเกรดหลายสีอะไรเงี้ยครับใช่
หลายเกรดตรงนี้ครับ แล้วพอชิ้นมันชิ้นงานมันใหญ่ก็จะยากขึ้นหน่อยไหม
ยากครับก็คือเพราะว่าด้วยความที่ขนาดใหญ่เราเราใช้ความร้อนรีดทีละชั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นมันจะใช้ระยะเวลามากในการที่เราจะค่อยๆซ้อนทีละ layer ขึ้นมาดังนั้นเราเวลาทำงานของผมก็คือต้องทำทีละชั้นทีละชั้นนะฮะดังนั้นมันก็เลยใช้ใช้ความพยายามในการที่ต้องรีดให้มันสม่ำเสมอเนี่ยทั้งผืน
อ๋อ ก็คือทำทำรีดเป็นแผ่นๆบนเตารีดก่อนแล้วค่อยมาขึงเฟรมทีหลังหลังจากที่เสร็จแล้ว
ถูกใช่ครับถูกต้องครับผม
อ๋อสวยครับเทคนิคดีเนาะเทคนิคที่ แบบนี้ไม่ค่อยเห็น
<laughs> ปกติ
ผมผมไม่เคยเห็นอาจจะมีคนฝรั่งทำหรืออะไรเราไม่รู้
จริงๆ ครับจุดเริ่มต้นของการที่ผมใช้ตัวถุงพลาสติกเนี่ยครับ
อ่า
มันเป็นในหนึ่งในวิชาเรียนตอนในช่วงเรียนระดับปริญญาตรีครับ
ครับผม
ซึ่งมันเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการใช้วัสดุเหลือใช้มาใช้ทำงานศิลปะ
ครับผม
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาทำงานเกี่ยวกับเอาถุงนี่แหละครับมาทำเป็นผืนแล้วเขาก็ไปเย็บเป็นกระเป๋า
อืม อืม
ซึ่งผมเห็น texture ที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานของเพื่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันมันสามารถเอามาทำเป็นงานจิตรกรรมหรืองาน
อืม
painting เนี่ยได้ แล้วพอผมเริ่มเรียนในระดับที่สูงขึ้นเรียนต่อปริญญาโทอะไรเงี้ยผมก็เหมือนเอ่อเริ่มพัฒนาแนวความคิดเกี่ยวกับตัววัสดุที่มันมากขึ้น
อืม ครับผม
ซึ่งในมุมมองของผมต่อพลาสติกเนี่ยมันก็เลยมีการเดินทางมากกว่าที่พลาสติกเป็นแค่ตัวร้ายที่แบบทำลายสิ่งแวดล้อม แต่เรามองเห็นศักยภาพของพลาสติกบางอย่าง ที่มันสามารถนำเสนออะไรที่มากกว่าที่มนุษย์ใส่ความหมายให้เขาหลังจากที่เราใช้มันเสร็จแล้วทิ้งนะครับก็เลยทำออกมาเป็นลักษณะของงาน
อืม
painting ที่แสดงค่าทุกอย่างเหมือนงานจิตรกรรมงาน painting เลย
อืม
แล้วก็อยู่ในกรอบผลงานศิลปะ ทุกชิ้นในนี้จะใส่กรอบไว้หมดเลย เพื่อที่จะทำให้มันเสนอความทัดเทียมเท่ากับงาน painting เมื่อคนที่มามองก็จะมองว่ามันเอ้ยเป็นงาน painting จริงๆนะแต่จริงๆแล้วมันคือเอ่อมาจากวัสดุที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ
อืม ถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าพูดถึงเทคนิคเราจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าในเชิงเทคนิคมันไม่ใช่ painting นะมันเป็นการใช้วัสดุ
ผม ผมอาจจะเป็นสื่อผสมใช่ครับ
สื่อผสมอ่าใช้พลาสติก
ประเภทจิตรกรรมใช่ครับเป็นเป็นเป็น painting สองมิติครับ แต่ว่าตัววัสดุมันอาจจะนำเสนอสามารถเป็นอะไรได้ต่อได้มากมาย
ได้
แต่ว่าในในเซตเนี่ยผมอยากนำเสนอลักษณะของงานจิตรกรรม ครับผม
สวยครับได้ส่วนมาซีรีส์นี้ซีรีส์นี้ก็สวยเลย
ใช่ ครับผม
เป็นเหมือนทะเลเนาะ
เป็นเหมือนทะเลเหมือนท้องทุ่งมีแบ่งบนล่างนะฮะ
อ่า อ๋อแล้วแต่คือจะมองใช่ไหมอันนี้ก็คือถุงยูนิโค
ใช่ ใช่ครับ โอเค
มันมีถุงยูนิโคอยู่
ครับ
อ่าแล้วก็มามาแปะทับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขามีสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่จินตนาการเนอะว่าจะเป็นทะเลหรือเป็นท้องทุ่ง
ใช่ครับ
ท้องทุ่งใช่ไหม
เพราะงานค่อนข้างเป็นนามธรรมดังนั้นก็คือเกิดจากการตีความของของแต่ละคน
อ๋อใช่ อันนี้ก็เหมือนกัน สีถุงสีม่วงมีด้วยเนาะ
มีครับ จริงๆถุงที่ประเทศไทยมีมีหลากสีมีหลายไล่เฉดมีอะไรเงี้ยมีมีเยอะมากเหมือนกัน
มีทุกสี มีหลากสี ส่วนอันนี้ก็เป็น ที่เขาเหลือไว้ว่าให้ใช้เอาไม่ใช่อ๋ออันนี้ถุงเซถุงเซเว่น อ่าอันนี้ถุงเซเว่นเนาะ
<laughs> ครับผมใช่ครับ
ส่วนอันนี้เป็น abstract เลย
ตัวนี้เป็นผลงานในช่วงท้ายๆของของการทำนิทรรศการนี้แหละครับ
สวยครับ อ่า ครับผม
ก็คือพอเริ่มทำงานในลักษณะที่แบ่งบนล่างมาหลายๆชิ้นแล้ว
อืม
พอหยุดไปสักพักนึงแล้วกลับมาทำต่อ ก็เลยรู้สึกว่าตัววัสดุเนี่ยมันสามารถแสดงอาการได้มากกว่าแค่นำเสนอในลักษณะที่เป็นทิวทัศน์อย่างเดียว ก็เลย นำเสนอออกมาเป็นลักษณะขององค์ประกอบที่มันเป็นเส้นบ้าง พอเราใช้ ลักษณะของเส้นทัศนะเป็นเส้นนะครับ มันพลาสติกมันสามารถแสดงค่าน้ำหนักแสงเงาบางอย่างออกมาผ่านตัวเส้นนั้นได้ และผมก็รู้สึกว่าไอ้ตัวเส้นนี้มันแสดงอาการของตัวเขาได้ชัดเจน ก็เลยออกมาเป็นงานสองชิ้นก็คือชิ้นสีแดงนี้ชิ้นแรกแล้วก็
อืม สีเขียว
ชิ้นสีเขียวที่อยู่ตรงกลาง
อันนี้ก็คือตัดพลาสติกสีเขียวเป็นเส้นเส้นเส้น
ใช่ครับใช่
แล้วก็รีดก็คือวางทับไปแหละแล้วก็รีดให้เขาเกิด
แล้วค่อยรีด
เป็นรูปทรงตามที่
ใช่ครับ
เขาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะเราก็ไม่เราก็คือวางทับไปแล้วก็เอาตัวรีดรีดอาจจะมีส่วนที่ทับกันบ้างหรือเออสวยเทคนิคดีแล้วจุดขาวๆอันนี้เป็น
ใช่ครับ คือเป็นรอยขาดครับ
อ๋อรอยขาดโอเค
ใช่ครับพอ
อ่าอ่า
วัสดุโดนความร้อนมันก็จะเกิดการละลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะมี อ๋อแสดงว่าเราก็ต้องคุมความร้อนในการทำให้สม่ำเสมอไม่ไม่ร้อนไปหรือว่าไม่อ่อนเกินไป
ใช่ครับ ใช่ครับพอตอนที่ทำกับพลาสติกจริงๆผมเริ่มทำตอนตั้งแต่เรียนปริญญาตรีก็ห้าปีมาแล้วครับ
อืมสวย
ก็คือทดลองเกี่ยวกับการใช้วัสดุซึ่งพอเราทดลองกับการใช้วัสดุมาระยะเวลาหนึ่งเราก็จะพอจะรู้ว่าการควบคุมอุณหภูมิหรือว่าลักษณะของถุงพลาสติกประเภทนี้เราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างให้มันเกิดค่าน้ำหนักสิ่งที่เราต้องการหรือแบบลักษณะของการโชว์ของเขาออกมาได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็คือเรารู้จักวัสดุมากขึ้นแล้วอ่า
อย่าง ใช่ใช่ครับก็อย่างชิ้นนี้เองผมก็
อันนี้สวยเลยครับ
ใช้อย่างสีน้ำเงินเข้มเนี้ยมันคือตัวแรป แรปแรปที่มันเป็นแรปวัสดุ
อ่า
ให้มันกันกระแทกอะครับ
ครับผม
ก็จะมี
อ๋อเป็นเป็นแบบอ่าอ่า
อ่าใช่ที่มันจะใสๆอ่าคล้ายๆแบบนั้นครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแรปที่แบบไว้แรปห่ออาหารมันจะบางกว่าถุงพลาสติกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเวลามันซ้อนทับหรือค่าน้ำหนักแสงเงาที่มันเกิดขึ้นก็จะมีค่าน้ำหนักที่แบบเอ่อโปร่งใสเหมือนเหมือนการ painting ลักษณะที่แบบเอ่อเหมือน
บับเบิ้ล อ่าครับผม อืม มีเข้มมีหนักมีหนาอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ครับ ซึ่งมันมันก็ยังคงอยู่เรื่องของพวกเอ่อตัวเทคหรืออะไรบางอย่างที่ผมซ่อนไว้อยู่ด้านในเช่นเดียวกันนะครับ
อืม แล้วก็เอาสีขาวมาวางครับแล้วก็รีดเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนอันนี้มันเกิดจาก
เกิดจากลายสกรีนของของถุงครับ
ยืดยืด และ อ๋อรอยสกรีนของถุงเนาะ
ใช่ครับพวกแบบรอยสกรีนรูปต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดเกิดเวลามาซ้อนทับกันใช่ครับมันก็จะเกิดเป็นเหมือนสีที่มันถูกเหมือน
อ๋อพอมัน อ่าบิดเบี้ยวมันก็
blend เข้าหากันโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยครับ
น่าสนใจนะข้างหลังก็ สีก็สวยอันนี้ก็มีรอยขาดอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็เลยทิ้งให้เกิดเป็น
ได้
ตัววัสดุแสดงตัวตน
ส่วนส่วนอันนี้อันนี้เหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่บอกสีแดงแต่ท้ายเป็นสี
ใช่ครับก็คือชิ้นสีเขียวเป็นชิ้นสุดท้าย
อ๋อนี่คือคือเห็นเลยวิธีการทำงานเลย พลาสติกก็เป็นใสๆอย่างนี้แล้วก็
ถูกครับ อย่างชิ้นนี้คือตั้งใจแบบทำพลาสติกอยู่บนพลาสติกใสครับเพราะว่าตั้งใจอยากให้เล่นกับแสงที่แบบมากระทบกับตัวถุงพลาสติกด้วยซึ่งสามารถมองงานได้สองด้านนะครับ
อ่า อ๋อ อ๋อมอง
ถ้าเกิดมองด้านนึงก็จะเห็นเป็นรอยทับ
อ่าส่วนอีกข้างหนึ่ง
แล้วก็เหมือนแสงที่ทะลุผ่านเข้ามาอีกทีนึงใช่ครับเราก็จะเห็นน้ำหนักแสงเงา
อ๋อก็จะเห็น อ๋อโอเค ก็ทิ้งจงใจทิ้งไว้เส้นหนึ่ง โอเคสวยครับสวยอ๋อก็คือส่วนอันนี้ก็พอโดนความร้อนก็จะเป็น
<laughs> ใช่ครับ
เป็นประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคได้ส่วนภาพใหญ่เนี่ยอีกภาพหนึ่ง
ภาพใหญ่ที่บอกว่าใช้ layer ค่อนข้างเยอะอะฮะเพราะว่าอย่างชิ้นนี้คือตั้งใจอยากจะทำพื้นผิวของทัศนียภาพทางทะเล
อ่า อ่า
ก็เลยตั้งใจจะทำผืนมหาสมุทรขึ้นมา
ก็คือให้มีคลื่น
ใช่ครับซึ่งซึ่งลักษณะของคลื่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากคุณสมบัติของตัวถุงพลาสติกเมื่อเราทับกันมากๆเนี่ยมันจะเกิดรอยย่นแต่ว่าเมื่อผมใช้รอยย่นของเขามาบวกกับลักษณะของความโปร่งใสโปร่งแสงของตัวถุงสีฟ้าครับมันก็ทำให้เกิด layer ซ้อนเข้าไปข้างใน
โอ้
แล้วเราก็เลยแทรกเนื้อหาต่างๆซ่อนไว้ข้างใต้ผืนผืนน้ำทะเลนี้ด้วยครับ
อ๋อแสดงว่ามีพลาสติกใสเป็น layer บนอีกอันหนึ่ง
เนี่ยครับใช่ครับมันก็จะมีตัวถุงต่างๆที่ถูกแทรกไว้ข้างในถ้าเกิดแบบเหมือนมาหา
อืม
อะไรต่างๆในงานก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวอักษรมีอะไรเงี้ยปนอยู่ข้างล่างข้างล่างด้วย
ได้แล้วมันก็เป็น texture เป็นคลื่นๆเป็นรอยเหมือนเป็นคลื่นในทะเล
ใช่ครับ พอโดนกระทบกับแสงอะไรเงี้ยมันก็เหมือนขึ้นและยิบระยับขึ้นมา
ส่วนข้างล่างก็เป็นเหมือนเป็นชายหาดเนาะ ใช้สีแดงอะไรบ้างสวยครับสวยชิ้นใหญ่เลยนานไหมอันนี้หลาย
ใช่ครับ
layer มาก
ใช่ครับชิ้นนี้จะนานที่สุดแล้วฮะ
ได้
<laughs> ในการทำครับ
ส่วนข้างหลังก็เหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับก็ ก่อนที่จะเกิดเป็นชิ้นใหญ่นะครับก็ทำชิ้นเล็กตัวนี้ขึ้นมาก่อนใช่ครับ
ครับ อ๋อเป็นทดลองก่อนประมาณนี้
ก็คือตัวสีฟ้าเนี่ยเคยทดลองมาชิ้นถึงสองชิ้นแล้วครับก่อนหน้าที่จะขึ้นมาเป็นนิทรรศการนี้
อืม
ใช่ครับ
จะเป็นแบบเป็นรอยเป็น texture ขึ้นมาหนาๆ
ครับ
แล้วก็มีเคลือบใบบนอีกทีหนึ่งอ๋อสวยครับ
ใช่ครับ ตัวแววแววนี่ก็คือการเคลือบหลังจากจบงานก็จะทำให้แบบเหมือนวัสดุ
อ๋อ เคลือบด้วยอะไรครับอันนี้
ตัวนี้เป็นน้ำยาเคลือบกระเบื้องครับ
อ๋อเคลือบกระเบื้องมันก็จะอยู่ทนแข็งเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่เคลือบกระเบื้อง ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ก็มีซ่อนถุงเล็กๆไว้ข้างในซึ่งถุงที่เป็นถุงข้างล่างที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันคือถุงที่มาจากบรรจุภัณฑ์ถุงน้ำตาลครับ
อ๋อโรงงานน้ำตาลนะเราก็พูดถึง
ใช่แต่ว่าแบบได้มาจากเพื่อนศิลปินที่เขาทำงานเกี่ยวกับน้ำตาลแล้วเขาบอกเขามีบรรจุภัณฑ์เนี่ยเหลือเยอะ
อ่า
ก็เลยขอ ขอให้เขาเอาให้
อ๋อก็โอเคก็คือถุงใส่น้ำตาลโลแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยเอามาซ่อนไว้ข้างใน
ถุงใส่เอามาเอามาซ่อนไว้ข้างในอ๋อ ได้ครับส่วนอันเนี้ยอันนี้แบบ
ส่วนชิ้นนี้จะเป็นชิ้นหนึ่งที่ พูดถึงดวงดาวครับ
ดวงดาวกลางคืนอ่า
<laughs> อยากใช่ครับใช่ก็คืออยากให้เกิดความระยิบระยับของแสงซึ่งผมก็พยายามใช้สีจากตัววัสดุครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ซ่อนไว้จริงๆในชิ้นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ใช้ถุงที่เป็นถุงฟอยล์บรรจุภัณฑ์ที่มีฟอยล์ที่ที่เคลือบด้วยลักษณะของแวววาวในถุงบรรจุภัณฑ์พวกอาหารขบเคี้ยวครับ
อ่าอ่าครับ ก็อ๋อก็คือถุงเพชร
ใช่
ถุงถุงที่มันมีเคลือบมีฝั่งหนึ่งเป็นเงินอีกฝั่งหนึ่งเป็นอ่า
ถุง เป็นฟอยล์ใช่ครับ ก็จะมีซ่อนไว้ข้างในนี้เวลาโดนแสงมันจะมีการตกกระทบระยิบระยับแต่ว่าถุงฟอยล์ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถรีดได้เป็นแผ่นเพราะว่ามันมีการเคลือบพลาสติกเออเคลือบสารบางอย่างมาก่อนมันทำให้เกิดเวลาเราจะละลายมันนะครับมันจะใช้ความร้อนระดับเดียวกันไม่ได้
อ่า อ่า ครับ อืมแล้วเราทำไง
ผมก็เลยใช้วิธีการแบบย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้พลาสติกที่อยู่บนพื้นเนี่ยที่เป็นพื้นก่อนหน้าช่วยในการ
อ๋อ
ติดเขาเข้าไปกับตัวพลาสติกอื่นๆครับ
ก็คือถุงเหมือนถุงถุงเลอะที่ข้างนอกมีลายข้างในมันเป็นสีเงินเงิน
ใช่ใช่ เป็นถูก ถูกครับ
แล้วก็พลิกกลับเอาด้านเงินเงินออกมาใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆซ่อนเข้าไป
ใช่ครับ
ส่วนสีดำนี่ก็คือเป็น layer บนบนสุด
ใช่ครับค่อยๆทับ
ที่จงใจให้ให้มันความร้อนเกิดรูเป็นเป็นดวงดาวเป็นแสง
ใช่ครับผม
สวยครับสวย สวยเนาะ ได้ได้ โอเคมีข้างบนอีกใช่ไหมครับ พาพาไปดูข้างบนนิดนึงไม่เป็นไร
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์ดีเนาะ
ก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับ ก็มีชิ้นนี้ด้วยครับ
อ่าอันนี้เหมือน
ตัวนี้ก็เป็น landscape ชิ้นหนึ่งที่ที่ทำขึ้น แต่ว่าตอนที่ทำนึกถึงทุ่งดอกไม้ครับ
เหมือนดอกบัว เหมือนทุ่งดอกบัวผมมองไปเลยแล้วแต่
<laughs> เป็นดอกไม้ก็เลยตั้งใจจะใช้สีที่มาจากวัสดุ แล้วก็อยากอยากให้ลักษณะของ การทำงานชิ้นนี้เป็นเหมือน painting ที่มีลักษณะของเป็นลักษณะของการใช้ทีแปรง ในการในการทำงาน ก็คือจะให้เห็นเป็นเหมือนเหมือนแต้มสี
อ่า
อ่าแล้วก็มีการแทรกสีในระหว่างของการของตัววัสดุ อ่าพยายามแทรกสีให้มันเยอะๆขึ้นมา โดยจินตนาการถึงภาพทิวทัศน์ที่เป็นทุ่งดอกไม้ครับผม
ครับผม ก็คือ ตัดยิบยิบเป็นสีสีแทรกเข้ามาแล้วก็แสดงว่าเราเริ่มรู้จักกับ ตัววัสดุแล้วว่ามันทำงานยังไงมันโดนความร้อนมันจะเกิดอะไรเราก็เลยจะสร้างงานพวกนี้ขึ้นมา อ๋อ โอเคเข้าใจครับสวยๆนะผมดูไกลๆเหมือนทุ่งดอกบัวแต่พอมาใกล้ๆก็คือโอเคสีแดงก็คือดอกไม้
ใช่ครับ
ในทุ่งข้างหลังก็เป็นภูเขาทิวทัศน์
ครับ หรือแบบมันจะมีพวกลักษณะของแบบ ตัวอักษรตัวเทคอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่าที่เราจงใจซ่อนทิ้งไว้
ก็มาจากตัววัสดุหมดเลยครับผม
อ๋อ สวยนะแล้วตัวภูเขาเนี่ยก็วางได้พอดีเป๊ะเลย
<laughs> ครับ
นะฮะได้ขอบได้อะไรสวยสวยสวยท้องฟ้าก็สวยส่วนอีกอันหนึ่ง
ครับ อีกอันนึงชิ้นนี้เป็นชิ้นเล็กสุด แต่ว่าเป็นชิ้นที่เกิดก่อนชิ้นอื่นทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเป็นชิ้นที่ทดลอง
ใช่ครับ เป็นชิ้นตั้งแต่สมัยยังเรียนเลยฮะ แล้วก็ทดลองอยู่บน
นะ
อันเนี้ยยังมีแผ่นไม้รองอยู่
อ๋อ
เพราะตอนนั้นคือยังยังไม่ยังไม่คิดไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงให้เกิดมาเป็นผืน
อืม
ก็เลยใช้แผ่นไม้รอง ซึ่ง texture ที่ได้จากการลองแผ่นแข็งๆอะครับ มันก็จะได้ลักษณะของความละเอียดในการหลอมลายของตัวพลาสติก ซึ่งมันก็จะมีความใช่ที่มากขึ้นกว่าครับ
ที่มากขึ้นกว่า
ซึ่งมันก็จะแตกต่างจาก texture ที่อยู่ข้างล่าง ก็เลยเอาชิ้นนี้มาโชว์ด้วยว่านี่คือจุดแบบช่วงเริ่มต้นแรกๆในการทำงานครับ
อ๋อ ตรงนั้นต้อง แต่เราก็ ใช้วิธีว่าเอาเป็นข้างล่างดีกว่าเอาเป็นแบบเปลือยๆดีกว่าไม่ไม่ต้องมีวัสดุอื่นใดเลยในส่วนตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้โอเคฝาก ศิลปินฝากงานนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงจัดแสดงที่ไหนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมก็ อยากจะขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมาร่วมกันสำรวจภาพจิตรกรรมที่ใช้วัสดุพลาสติกนะครับในการสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งในชื่อนิทรรศการที่ว่า Hidden in Plain Sight ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่าผมซ่อนอะไรไว้ในงานจิตรกรรมเหล่านี้บ้าง แล้วก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกัน ดูความสามารถหรือ ร่วมมาเห็นความสามารถของตัวถุงพลาสติกว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม
หลังจากนั้นทุกคนจะหลังจากที่ทุกคนเห็นว่าพลาสติกทำอะไรบ้างแล้วทุกคนจะมองพลาสติกไม่เหมือนเดิมนะครับก็ นิทรรศการนี้จะจัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองสิงหาคมนะครับจัดที่แสดงที่
ครับผม
Walin Lab Contemporary นะครับก็ แกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับเออเปิดวันอังคารนะครับจนถึงวันเสาร์นะครับ สิบโมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งนะครับ
ก็คือหยุดอาทิตย์จันทร์
หยุดอาทิตย์จันทร์นะครับ
อ่าก็ซอยเจริญกรุง
ซอยเจริญกรุงสามสิบหกครับผมตรง
สามสิบหกนะครับผมก็เป็นโครงการ
โอพี Garden ครับ
โอ พี Garden ก็เข้ามาได้วารินแลบอยู่ตรงข้างในเลยนะครับผม
ได้ครับ
ก็ขอให้ขายงานได้ทุกชิ้นนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ